เคยสงสัยไหมว่าเสียงเพลงที่เราฟังทุกวันมันมีพลังมากกว่าที่เราคิด เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณป้าสมศรีขายข้าวแกงหน้าปากซอยแกมานาน ป้าแกเป็นคนอารมณ์ดีนะ แต่ช่วงหลังๆ ลูกค้าซบเซา แกเริ่มท้อ วันหนึ่งผมสังเกตเห็นป้าแกนั่งหน้าเศร้า ก็เลยเข้าไปคุย ป้าบอกว่า ขายไม่ดีเลยหนู ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ผมเลยลองแนะนำป้าไปว่า ป้าลองเปิดเพลงฟังเพลินๆสิป้า เผื่อลูกค้าจะอยากแวะ ป้าแกก็ลองทำตามนะ แต่แกเลือกเพลงลูกทุ่งเศร้าๆ ปรากฏว่าลูกค้าหายไปเยอะกว่าเดิมอีก ผมเลยเข้าไปแนะนำใหม่ คราวนี้ผมเลือกเพลงจังหวะสนุกสนุกๆให้ป้าแกเปิด เป็นเพลงเก่าๆที่ฟังแล้วคิดถึงวันวานๆเชื่อไหมว่าวันนั้นร้านป้าแกกลับมาคึกคักเหมือนเดิม ลูกค้าแวะเวียนมาไม่ขาดสาย บางคนเต้นตามเพลงไปด้วยซ้ำ ป้าแกยิ้มหน้าบานเลย เล่าให้ฟังว่าลูกค้าบอกว่าเพลงมันทำให้รู้สึกสดชื่น อยากกินข้าวแกงของป้า พลังของเสียงเพลงนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะ มันไม่ได้แค่ให้ความบันเทิง แต่มันส่งผลต่ออารมณ์ ความรู้สึก และแม้แต่การตัดสินใจของเราด้วย แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณเลือกเพลงอะไรให้ตัวเอง เพลงที่คุณฟังอยู่ตอนนี้กำลังบอกอะไรคุณอยู่ ลองสังเกตดูสิครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากฟังเพลงมันๆ หลากหลายแนว กดติดตามช่อง Song Spectrum ได้เลย เจอกันหน้าช่องครับ